น้องตู่
มีอะไรแม่
ไปอาบน้ำได้แล้ว
เดี๋ยวก่อนแม่เล่นเกมก่อน
ไปอาบก่อนแล้วค่อยมาเล่น
แม่จะรีบทำไมห้องน้ำมันไม่ได้หายไปไหนนะ
มึงเถียงแม่เหรอ
เปล่าแค่บอกเฉยๆเกิดอะไรขึ้นแม่
น้องตู่ ก็น้องมึงไม่ยอมไปอาบน้ำอ่ะ
ด่ามันเลยแม่เมื่อวานมันก็ไม่ได้อาบน้ำอะไรพี่นาเมื่อวานหนูอาบน้ำแล้วมึงอาบตอนไหนก่อนก็อาบตอนที่พี่ไม่เห็นไงหรอ เออแม่เมื่อวานหนูอาบน้ำแล้วนะ
เออแม่เชื่อก็ได้แต่ตอนนี้ไปอาบน้ำก่อน
เดี๋ยวก่อนได้ไหมแม่ขอเล่นเกมก่อน
แม่บอกให้ไปอาบตอนนี้
ก็บอกว่าเดี๋ยวไปอาบไงแม่
ถ้าไม่ไปก็เอาโทรศัพท์มา
แม่เอาโทรศัพท์หนูมา
ถ้ามึงไม่ไปอาบน้ำแม่ก็จะไม่คืนโทรศัพท์ให้
แม่ใจร้อน
ถ้าแม่ไม่ทำแบบนี้มึงจะไม่ไปอาบน้ำไง
จริงแม่พี่นายอย่ามาเสือกไม่แคร์ค่ะเออแม่
มีอะไร
หนูซื้อบีบีซองดำนามิสูตรใหม่มาฝากแม่
เออแล้วสูตรใหม่ดียังไง
ปกปิดมากขึ้น <gasps> กันแดดเพิ่มขึ้นและที่สำคัญนะแม่หาซื้อได้ที่เซเว่นทุกสาขา
เออขอบคุณ
ไม่เป็นไรค่ะแม่
เออน้องตู่มึงยังไม่ไปอาบน้ำอีกเหรอ
ก็กำลังไปไง
เออรีบไปมันจะดึกแล้วเนี่ย